วันที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ดร.วิภาสายรัตน์ ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาภูเก็ต ประธานกรรมการอำนวยการสอบ พร้อมด้วยคณะกรรมการดำเนินการสอบภาคกและภาคขในการสอบแข่งขันเพื่อบรรจุและแต่งตั้งบุคคลเข้ารับราชการ เป็นข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ตำแหน่งครูผู้ช่วย สังกัดสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ภาคกความรู้ความสามารถทั่วไป ภาคขมาตรฐานความรู้และประสบการณ์วิชาชีพ ทั้งนี้มีผู้สมัครสอบตำแหน่งครูผู้ช่วย สิบ กลุ่มวิชาเอก จำนวนทั้งสิ้น แปดร้อยสามสิบ ราย โดยแยกเป็นสองสนามสอบ คือ สนามสอบที่หนึ่ง โรงเรียนอนุบาลภูเก็ต ผู้มีสิทธิสอบจำนวน ห้าร้อยเจ็ดสิบสอง ราย สนามสอบที่สอง โรงเรียนบ้านสปามงคลวิทยา ผู้มีสิทธิสอบจำนวน สองร้อยห้าสิบแปด ราย การดำเนินการสอบของคณะกรรมการดำเนินการสอบเป็นไปด้วยความเรียบร้อย ได้ปฏิบัติตามระเบียบกระทรวงศึกษาธิการ ว่าด้วยการปฏิบัติของผู้เข้าสอบ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด และที่แก้ไขเพิ่มเติมฉบับที่สอง พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า และตามประกาศ อกคส เขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาภูเก็ต ลงวันที่ ยี่สิบสาม พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก และวันที่ สิบสอง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก
ค่ะในส่วนของการดำเนินการสอบแข่งขันครูผู้ช่วยในครั้งนี้ของสพป.ภูเก็ตนะคะเรามีการรับสมัครเด็กเนี่ยในรูปแบบของออนไลน์และก็ประกาศรายชื่อผู้มีสิทธิสอบจำนวนทั้งสิ้น แปดร้อยสามสิบ คนนะคะซึ่งในครั้งนี้ก็ได้ดำเนินการจัดสนามสอบนี้แบ่งออกเป็นสองสนามที่นี่คือสนามสอบที่หนึ่งก็คือโรงเรียนอนุบาลภูเก็ตแล้วก็สนามที่สองก็คือโรงเรียนบ้านสปัมมงคลวิทยานะคะที่นี่สอบแปดกลุ่มวิชาเอกนะคะแล้วก็ที่สปัมอีกสองวิชาเอกซึ่งถือว่าการวางมาตรการในการดำเนินการครั้งนี้เริ่มตั้งแต่การคัดกรองน้องๆที่จะขึ้นห้องสอบนะคะก็ได้รับความร่วมมือจากทางสถานีตำรวจภูธรในในจังหวัดภูเก็ตนะคะได้มีการสแกนน้องๆทุกคนแล้วก็ในเรื่องของสัญญาณอิเล็กทรอนิกส์ต่างๆสัญญาณโทรศัพท์ก็มีจากกสทช.ที่ให้ความอนุเคราะห์ในเรื่องของการตัดสัญญาณรบกวนทั้งหมดนะคะแล้วก็ในการดำเนินการที่เตรียมข้อสอบนี่ ข้อสอบเราก็ใช้ข้อสอบจากมหาวิทยาลัยราชภัฏสุราษฎร์ธานีนะคะวันนี้เป็นการดำเนินการสอบภาคกและภาคขซึ่งข้อสอบที่นำมาก็เพิ่งมาถึงตอนหกโมงเช้าและเราก็ได้รับข้อสอบต่อจากทางมหาวิทยาลัยและเก็บไว้ที่ห้องมั่นคงหลังจากนั้นเราก็ได้ให้คณะกรรมการกำกับห้องสอบได้ดำเนินการที่จะนำข้อสอบขึ้นข้างบน การดำเนินการเนี่ยเราได้ดำเนินการในครอบคลุมในทุกๆเรื่องทั้งในเรื่องของสัญญาณโทรศัพท์สัญญาณอินเทอร์เน็ตทุกอย่างและก็ที่สำคัญคือการเตรียมความพร้อมการสร้างการรับรู้ของคณะกรรมการในการที่จะปฏิบัติตามระเบียบของกระทรวงศึกษาธิการอย่างเคร่งครัดและและน้องๆที่มาสอบในครั้งนี้เราก็มีการประชาสัมพันธ์สิ่งที่เขาจะต้องเตรียมตัวในการที่จะนำขึ้นห้องสอบได้สิ่งไหนที่เตรียมตัวขึ้นได้และสิ่งไหนที่เป็นข้อห้ามนะคะซึ่งเรามีการประชาสัมพันธ์ผ่านเว็บไซต์ของสำนักงานเขตพื้นที่มาโดยตลอดค่ะถือว่าเป็นการเตรียมความพร้อมที่ถือว่าครอบคลุมในทุกมิติค่ะ
สำหรับการ ทราบข่าวเรื่องการสอบนะครับผมทางกระทรวงครับได้มีการแจ้งได้ ค่อนข้างเคลียร์ครับผมแล้วก็รู้ข่าวสารได้ฉับไวครับผมแล้วก็เรื่องการชี้แจงรายละเอียดเรื่องการอะไรอย่างเงี้ยทำได้ค่อนข้างดีเลยครับผมทำให้ผู้เข้าสอบเนี่ยสามารถเตรียมตัวได้อย่างเหมาะสมครับผมทั้งวันประกาศทั้งอะไรครับผมถือว่าดีมากๆเลยครับ
ค่ะทางสปปนะคะได้มีการประชาสัมพันธ์อย่างต่อเนื่องไม่ว่าจะเป็นทางเพจ Facebook หรือแม้กระทั่งทางเพจของสปปเองค่ะก็ได้มีการประชาสัมพันธ์อย่างต่อเนื่องเพื่อให้ผู้สมัครสอบอะค่ะได้มีการติดต่อแล้วก็มีการสอบถามอย่างเป็นระยะค่ะ